ยายครับ ถ้าคนเขาเป็นใบ้เข้าไปซื้อแว่นตาเขาต้องทำผ่านนี้ ใช่ไหมเขาต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าคนแต่ถ้าคนตาบอดนั้นเข้าไปเข้าที่ไปซื้อวี่เขาต้องทำยายครับ
ถ่ายรูปเหรอที่ถ่ายรูปไปโรงแรม
ยาย ยายครับ
ครับ
ยาย
ครับ
ถ้าคนเขา ยายครับ
ไม่มาเที่ยวยาวหนักยัง
ยายครับ มี ยายครับ มีคนเขา ยายยายยาย ยายครับ ยาย ถ้าสมมุติว่ายายอยากตั้งยี่สิบบาท ถึงหน่วยให้ <laughs> ถึงหน่วยบอกให้ไปซื้ออะไรก็ได้ที่ที่มันมูลค่าสามร้อยบาทแต่นี่ไปซื้อได้
ตอนนี้กินน้ำนิดหน่อยก่อนนะ
เอาตอบหน่อยก่อน
อืม
ถ้าถ้าหน่วยให้ตังค์ยายยี่สิบบาท ถึงหน่วยให้หน่วยบอกให้ยายไปซื้อได้ก็ได้ที่มันมีมูลค่าสามร้อยบาท ยายไปซื้อได้
ที่เจอเลยได้กันตั้งยี่สิบบาทก็มูลค่าเอาเจอเบอร์เดี๋ยวไว้อยู่นั่นน่ะ
ไม่ <laughs> ไปซื้อเอ็มร้อยห้าสิบสองขวด
ได้ได้
<laughs>
ว่าไปเอาไว้เม็ดมายายยายปอลมให้น้องๆกิน
ครับ